คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชมในงวดวันที่สองพฤษภาหกค่ะอ่ามื้อนี้มาหน้าอาจารย์ตรงเตงแต่ว่าอาจารย์ตรงเตงบ่อยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม ไปหาเลขสามหมอเพิ่นค่ะกะมากับพอสำเนียงแล้วกะมาเห็นมาหาแฟนอาจารย์ตรงเตงพร้อมค่ะก็เลยสิมาถามเลขบนพอสำเนียงเด้อค่ะ กับเลขดับพี่น้องเพิ่นขอมาค่ะ เลขดับนี่ กะบ่มีในกองฉลากคือพี่น้องว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ แต่ว่าพี่น้องบางกลุ่มเพิ่นก็ยังซื่นสอบเลขดับ เพราะว่าตามมาสี่งวดแล้ว ดับสองตัวบนหลักร้อยกับหลักสิบก็อยู่อยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชม ไปเบิ่งกันเลยเด้อค่ะว่าปูกับพ่อสำเนียงสิได้ตัวใดมาพร้อมเลขดับเด้อค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้มาหอดหม่องเนาะพ่อเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริง
ครับ
สงกรารก็มาแล้ว อุ้ยเขามาสงกรารให้ปีใหม่ฮะ
ปีใหม่
เออ ปีใหม่เนาะ
ปีใหม่
อันนี้มาเดือนสงกรารกัน
ครับ
ครับ
หลังสงกรานต์
อยู่หน้าอาจารย์ตรงเตงเนาะพ่อ
ครับพี่อาจารย์ตรงเจง
อู้ตะวันล่มมาแล้ว แต่อาจารย์ตรงเตงบ่อยู่
ครับ
ค่ะมื้อนี้สิมาตามอันเลขดับบนกับ อันเด่นบนเด้อพ่อว่างวดนี้สิเป็นตัวใด แต่ว่าพ่อเลขอันหลักสิบเฮาหลุดจากงวดแล้ว
โอ้มันหลายงวดเลยนะ
เอาพ่อยับมานางพี่เด้อแดดไล่เฮาแล้ว
มันก็หลายงวดอยู่ล่ะ แต่ว่ามันมาอยู่มันไปตั้งเที่ยก็หลักหน่วยหลักสิบมันผสมประเสกันไปสู่ที่เปลี่ยนอยู่
เนาะ อืม
อืม
มันมันบ่ค่อยหลุดโดนหลุดจังซี่โดนแล้วเดิพ่อ
อืม แม่นอยู่
มันสามงวดถึงสองงวดสามงวด
สามงวดเลยดิ
อืม แต่ว่า
คันว่าหาว่าหาก็ว่าเด่นคักๆมันก็บ่มันก็บ่ไป มันไปล่างจ้ะมันก็บ่ถือคือเก่า
แต่ว่าพ่อมันคันดับพันอยู่ดิบาดนี้
ดับอยู่อยู่ทั้งดับ
โอ้ย พี่น้องก็อยากได้เลขเกิดเนาะพ่อ
อืม
อืม
ก็หมายความว่างวดนี้มันก็ดับแค่หากับแปดดิ มัน
โอ้
มันสิไปล่างบ่ได้ไปบนบ่ได้ไปล่างได้เด้อ
ค่ะ
เคยไปล้าง
เนี่ย
ใส่กันนะพ่อเลขดับงวด
ดูแล้วเนาะ
เออ
นี้
หากับแปดนี่ที่บ่มีเลย
หากับแปดเด้อค่ะ
อืม มันมันก็
สิบกับหน่วยเนาะพ่อเนาะ
เออสิบกับหน่วยของของบนที่บ่มาเลย
อื ม
มายากที่สุดแปดกับหานี่
กวดว่าหันตัวใดคือพ่อน้ำเชี่ยก็ลืม
เอ้าว่าหารตัวไหนวะ
แปดกับสี่บ่ฮะ
หกกับสี่หรือมันอันใดบนนี่แหละก็ลืมข้าวไปแล้วมันจะเบิ่งย้อนหลังค่อยสิได้เขียนไว้อยู่
อืม แม่นลืมลืม
มันลืมข้าวแล้วแต่มันบ่เข้าคือเก่าหั่นล่ะ
แม่นดับอยู่อยู่ว่าหั่นนี่
ดับอยู่อยู่บ้านนี้หากับแปด
ห้ากับแปด
สำหรับบนดิล่างบ่เกี่ยวกันบ้านนี้
มันเกี่ยวกับไปลางเรื่อยเนาะ
อืม
หลักสิบหลักหน่วยเท่านั้น
เออมีสิบกับหน่วยสองตัวนี้บ่มาเลย มันยาก
อืม
มันมันคำว่าดับนี่มันมันสิมายากที่สุดเด้
ค่ะ
เจ็ดแปดเที่ยก็บ่ใครมาเที่ยหนึ่งเก้าเที่ยสิบเที่ยหมู่นี่บ่ใครมา
อืม เอาบาดนี้ขอเลขเกิดดูพองวดนี้บาดนี้
เลขเกิดมันก็มีจังซี่บัดนี้
อืมนั่น
คือศูนย์กับสี่
ค่ะศูนย์กับสี่
เออศูนย์กับสี่
ค่ะ
ตัวนี้เมื่อศูนย์กับสี่
ค่ะ
สี่ตัวนี้มันอาจไปล่างได้
ค่ะ
นี่นี่สี่ตัวนี้ มันอาจไปล่าง เด่นงวดนี้ศูนย์เป็นบนอย่างเดียว
จ้า
สี่ตัวนี้จะมาอยู่ล่างตัวพี่ นี่อยุงสี่
อืม อืม
ศูนย์ตัวนี้มันประกบกับตัวใด มันก็ไม่สงสัยอยู่คือห้าหกเจ็ดบานี้หาตัดออกไปเลยมีมีศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดเมื่อศูนย์หกศูนย์เจ็ดมันจะอย่างสี่
ศูนย์
ศูนย์หก
หก
เออศูนย์เจ็ดนี่
จ้า
บานี้ตัวกันมันมีคือเท่านี้เท่านี้เลย
สองศูนย์สามศูนย์
ครับ มีเท่านี้
เล่นเลขติดศูนย์มาครับบน
นี่นี่ถ้าเราไปมีศูนย์ที่ว่าศูนย์ตัวนี้อยู่ในขันบน ว่ามันเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
จ้า
เพราะว่าเมื่อเขาขั้นมันดังหลายมันก็จะเทียบตรงไม่ก็ว่าว่าได้จะไป เพราะว่าขั้นบ่ดังนี่หมายความออกตัวนี้โดยเฉพาะเลยว่างหันมันกับเก้ากับแปดเก้าไปลักสิบของบน
อืม
อืมแปดมันเป็นของล่าง มันก็ไปอีหลี
จ้า
มันไปคือเก่าแต่ว่าหาตัวประกบใส่บ่ถือบาทนี่เอาหาใส่ไปไปสิไปซื้อหาบ่ได้บาทนี่หาแปดใส่บ่ได้บ่ถือ
อืม อันอัน อันนี้ผู้เขียนให้ก็เก่ามาเสียเด้อค่ะท่านผู้ชม เด่นบนหลักสิบพอก็มีศูนย์กับสี่
ครับ ตัวกับสี่
อันนี้ อันนี้เพิ่นบ่แม่นตัวประกบค่ะ จับคู่แล้วค่ะ
ครับจับคู่แล้วนี่
ค่ะจับคู่ก็เป็นศูนย์หกศูนย์เจ็ดสองศูนย์สามศูนย์เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ มีเท่านี้
ค่ะ
เน้นนะพ่อ
เน้นเนี่ย
เน้นอันเอาปากกาแดงมาวงให้เพิ่นเนี่ยพ่อ
อืม ครับ
อืม
เน้นตรงนี้เลย
ศูนย์เจ็ด
นี่ ครับ
ศูนย์สามป้าดแดงจึงครึ่งค่ะเถอะนอบานนี้
ครับ นี่แหละ คันบ่ออกตัวนี้
อืม
มันใส่ตัวนี้ปุ๊บทันทีเลยระวังสองตัวนี้ระวัง
อืม ค่ะ
อืม ตัวกันมันนี่
โอ้อันนี้น้ำเชี่ยปล่อยไปแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าพอจำได้บ่
อืม จำไม่ได้แล้วมันตัวไหนเนี่ยบุว่าไปมือนั้น
สี่หนึ่งสี่ศูนย์ประมาณนี้ละพอสี่เก้า
เออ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  เออนี่เออจำจำจำได้อยู่ครับมันล็อกนี่
ค่ะ อันนี้อันนี้น้ำเชี่ยปล่อยไปแล้วค่ะ
อืม
เลขล่างนะ
เลขล่างปล่อยไปแล้ว
เออเรื่อง
ครับ
ก็อันเลขล่างเอียงก็พอล้านเปอร์เซ็นต์เฮา
เอาล้านเปอร์เซ็นต์คือสี่
อืม
แต่ค่อยเบิ่งเด้อ
ค่ะ
ขั้นทุนบ่ออกมันออกสี่ปุ๊บทันทีเลยงวดนี้
ค่ะ
ต้องศึกสายหนึ่งต้นได้งวดนี้ประกันเลยล่ะ
อืม
ประกันเพราะว่ามันหยังตีขั้นถูตัวนี้บ่มามันสิออก มันสิออก
สมมุตินี่ เอาพ่อเขียนบัดนี้ เขียนเลขล่างให้เพิ่นนะ
เขียนเส้นนี้เนาะ
เอาพ่อเขียนเลขล่างให้เพิ่นบัดนี้
สี่หน่อย
อันนี้อันอันนี้ อันนี้ขาออกเด้อพ่อนี่
นี่
นี่ขาออกเด้อค่ะท่านผู้ชม
อืม
เพิ่นจับคู่ค่ะ เอาพ่อเขียนเขียนโหนดมองนี้ ที่เฮาลงไปตอนนั้นก็สิมีอ่าศูนย์ศูนย์สี่เนาะพอสี่หนึ่งนั่นเด้เพิ่นเขียนไว้อยู่เก้าอืม อืมใช่นี่ก็ได้พ่อนี่สามสี่บ่วงกลมตัวใดบันพ่อวงกลมสีแดงไหมพ่อ
นี่ตัวนี้ หืม
โอ้
นี่
พ่อข่อย
ที่มีตัวนี้
วงกลมสามสี่กับเก่าสี่
ขีดเส้นกันเลยมั้ย
มีสามสี่กับเก้าสี่ตัวกันอีกตัวหนึ่งสำหรับล่างมันมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งเด้อ
อืม ค่ะ
นี่ นี่
โอ้เก้าเจ็ด
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ
อืม
กันอืม
หลายโพดเลขตรงนี้
เนาะหลายโพดเพิ่นว่า
มันบ่หลายมันซื้อแต่ล่างอย่างเดียวดิบนเป็นบนล่างเป็นล่างดิ
เก้า
อืม
เด็กรางเด้อนี่
แต่ แต่โดยมากบ่กลับดิเรียกบ่ใครกลับดิ
ค่ะ
รักรักเป็นรักเลยบ่ครับ
หลักเป็นหลักเลย
โอ้ยเจ็บเจ็บกระดูกกระเดี่ยว
อืม
เดี๋ยวขั้นฮอดมือเลขออก ตัวมือเลขออกอีหลีสิไปหาเพิ่นมันไปสอแรงตอนเช้าประมาณสามโมงเช้าอย่าถิ่มเด็ดโทรศัพท์เด็ดขาดเลย
จ้า
ครับ
อย่าถิ่ม
มือเนี่ยนะ
ให้อย่าติดตัวพอได้กดไปปั๊บให้โทรกลับขึ้นมาโหลดหมายความว่า
มือสำคัญนะจีครับ
เออมือสำคัญ
ครับ
เพราะมันว่างตัวถือคักปวดตรงนั้น
อืม
ว่างตัวถือคักขนาดที่
อืม
อย่าเผลออย่าพลาดเลย
อืมพลาดบ่ได้เผลอบ่ได้เลย
ครับ
งวดหันว่าหันเรียกเพิ่นมันเข้าทุเทียทุเทียมันถือบ่ถือบ่ได้
อืม
เอามาสรุปเด็กกับหลวงพ่อในบัดนี้
เอา อืมมันเป็นจังซี่
พ่อปู่สิปู่จัดตัวใดหนักคักแล้วบน
ครับ บนนี่
อืม
นี่แหละตามวงเลยเลย
ศูนย์เจ็ดสามศูนย์
สามศูนย์
อืม
เพิ่นบ่กลับผมดิ
เอาเลขดับให้พี่น้องเบิ่งแหน่เด้อค่ะนี่ เลขดับบนเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่เกี่ยวลาง
เออดับบน อืมบ่เกี่ยวกับล่าง
อัพหาแปด
ดับหากับแปดหลักสิบกับหลักหน่วยเท่านั้นค่ะ
ดับหา
เออ นี่ เพราะว่ามันได้คำนี้
ค่ะ
พอบาดบาดมือออกมาคักไม่ได้คัดได้แค่สองตัวของชุดที่
อืม
ว่าหันเก้าสองกับเก้าสามเพิ่นใส่
งวดนี้ให้เขาเด้อพ่อพักหลังเฮาเขาแตะเลขดับดีเดี๋ยวนี้
อืม
เลขดับกับลงรางทีแปดเนี่ย
มันสิ
อืม
เพิ่นประกันขนาดนี้เลขสุดนี่คือว่าไง
ประกัน
เลขศูนย์ในประกันกันเลยครับ
ศูนย์ประกันเลยศูนย์กับสี่สี่ดึงลงมาล่างอย่างเดียว
ซีมันสิมาเฮ็ดงานแล้วบ่พ่อ
อย่าง สี่สิมาทำงานล่างอย่างเดียวเลยล่ะงวดนี้
โอ้ซีสิไปทำงานล่าง
อืม อืมศูนย์ไปบนค่อยเบิ่งมันสิออกตัวใดงวดนี้
คอยเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
สี่สี่หยังเท่านั้นแหละติ
อืมจักสีหยัง
สี่ศูนย์หยัง
แต่ว่าไก่มือสิจอบบอนอีกอยู่ดิพ่อ
อืม
เอาสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเนาะค่ะพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง
เอาเด็กหน่อยไปนั่ง
ประเด็น
เล่นใส่บ่เล่นน้ำบ่
เอาอัดคลิปไปเด็กหน่อยเสีย <laughs> ไปใส่หมดละเล่นน้ำทางใดเนาะมันฮ้อนค่ะ
เดี๋ยวว่าไปเรียนน้ำ
หาเล่นอู้เปเด็กน้อย
ง่าย
กลับมาเด้อ เอาฝากถึงพี่น้องเนี่ยพ่อเลขเข้ารุดหลายงวดเหรอ
ครับโดยเรื่องมันหลักรุดหลายเที่ยวล่ะว่าหันก็หาเด่นหา
ค่ะ
หลักตัวมันแท้ๆก็เก้ากับแปดเดี๋ยวเอามาใส่กันมันก็ซื้อบ่ได้คือเก่า
ค่ะ
อืมห้าแปดแปดห้าเขาอันไว้แต่บ่ทันบ่ได้ขายพุ่นอันไว้แต่โดนแล้วแต่เขามาได้ใส่เก้าหาเก้าก็ซื้อบ่ได้
ค่ะ อืม จ้า
มันก็ออกอีหลี
อืม
ซื้อบ่ถูกซ้ำคือเก่าหั่นล่ะ
งวดนี้มั่นใจปานใด
ห้วย100%เลย
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม
อืม เนี่ยชุดเนี่ย กับชุดเนี่ยว่ามัน อันนี้ว่าจะดึงลงมาล่างอย่างเดียวเลยนี่
ค่ะ
ให้เป็นเส้นเลขชุดเนี่ย
เอาสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเนาะค่ะ เงินไหลกองท่องไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะ พี่น้อง FC ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชียในงวดวันที่ งวดวันที่เท่าไรล่ะพ่อนี่
วันที่สอง
วันที่สอง
อืม อันปฏิทาวันที่หนึ่งที่พ่อลืม
อืม
เลขขึ้นนั่นออกแท้ <laughs> วันที่สองเด้อค่ะท่านผู้ชม ถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันเด้อค่ะกับพอสำเนียงค่ะอาเลขดับบ่มีในกองฉลากแต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็ยังอยากได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ มันก็เฮ็ดให้ประหยัดเงิน อันเพิ่นก็เดินทางมาพอเคยให้สี่งวดแล้วเนาะเถาเนาะ
แม่น
ค่ะก็อยู่ตลอดเด้อค่ะ
ครับ
เฉพาะสิบหน่วยบนเท่านั้นร้อยไปได้ร้อยไปได้แล้วก็ล่างไปได้เด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะพ่อ
สวัสดีครับ